ตั้งกะไปแล้วว่าเป็นช่องมันโบ
ทำไมบูคืออะไรอ่ะ
ช่องของหนูเองมันจะมีช่องของตัวเอง
เออ
สมองเลย
ก็นี่เดี๋ยวเอา YouTube ไปใส่ก็เลย ได้ไหมอ่ะ
มีอยู่ในช่อง YouTube หนูมีอยู่ ไม่ได้ทำคลิปแบบว่างๆว่างก็ทำไม่ว่างก็ทำไม่ว่างก็ไม่ทำ
ตัวแค่นี้ทำคลิปเป็นแล้วเห็นไหม
พี่ภูมิสอน
เออนั่นแหละศึกษาหาความรู้เอาเข้ามาใกล้ๆก่อน มาใกล้ๆหน่อย
นี่เป็นเลิฟเลยตอนนี้ไม่ตอนนี้
แข็งมาก
ลุงกับเป้าแหละ บูเป้าแล้ว
น้องภูมิเรียกพี่ภูมิมานี่ดิ
เข้าห้องน้ำอยู่ภูมิเสร็จยัง
มานี่แป๊บเดียว เอาเข้าวิดีโอไปเดี๋ยวอัดวิดีโอให้ดูตอนเป็นสาวเป็นหนุ่มเข้ายี่ไหม
มาดิ
เออ
เอามา เด็ก วิ่ง ทำไมแม่
ไปตรงนั้น เอาตรงนั้นเอาตรงนั้นเอาตรงนั้น
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เอายืนตรงนั้นนะ
นี่นะ
เอากอดน้อง
มันไม่ดังมัน
กอดน้องกอดน้องเราสองคนพี่น้อง เราต้องรักกันนะลองทำท่าดิ เราต้องรักกันนะ เราต้องรักกัน รักพี่ป้าน้าอาด้วย
แบบ น่ารักเลย
หนักมากแบบพี่นนท์มันเตะได้ไงถึงแพ้ดิโคตรเจ็บอ่ะ ลองเตะดูดิ
มาใช้รองเท้าไง
โอ้ เจ็บแป๊บนึงแม่ทำไมแม่
ไปหาแม่ก่อนเร็วทำไมใช้อยู่แล้ว
ทำไม
สุดยอดเลย